สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สถานะของสารนะคะ สถานะของสารจะแบ่งออกเป็น สถานะแก๊ส สถานะของเหลว และสถานะของแข็งนะคะ สถานะแก๊ส อนุภาคของแก๊สนะคะ อยู่กันอย่างกระจัดกระจาย มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยมาก อนุภาคเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างอิสระรวดเร็ว มีรูปร่างและปริมาตรเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ เช่น ไอน้ำ แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ สถานะของเหลว อนุภาคของของเหลว อยู่กันอย่างหลวมๆนะคะ มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยกว่าของแข็ง มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ แต่ปริมาตรไม่เปลี่ยนแปลง เช่น น้ำ แอลกอฮอล์ น้ำมันค่ะ สถานะของแข็ง อนุภาคอยู่กันอย่างหนาแน่นมากนะคะ มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคมาก มีรูปร่างและปริมาตรไม่เปลี่ยนแปลง เช่น เหล็ก ทองแดง น้ำแข็งค่ะ การเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนะคะ เมื่อเพิ่มความร้อนให้แก่น้ำแข็งนะคะ จะทำให้น้ำแข็งเนี่ยเกิดการหลอมเหลวเปลี่ยนเป็นน้ำนะคะ ซึ่งมีสถานะของเหลว เรียกกระบวนการนี้ว่าการหลอมเหลวนะคะ เมื่อให้ความร้อนต่อไปเรื่อยๆนะคะ น้ำจะกลายเป็นไอน้ำ ซึ่งมีสถานะแก๊ส เรียกกระบวนการนี้ว่าการกลายเป็นไอค่ะ แต่เมื่อทำให้ไอน้ำเย็นตัวลง โดยการลดความร้อน ไอน้ำซึ่งมีสถานะแก๊ส จะเปลี่ยนเป็นน้ำซึ่งมีสถานะของเหลว เรียกกระบวนการนี้ว่าการควบแน่นค่ะ แล้วหากลดความร้อนต่อไปอีก น้ำซึ่งมีสถานะเป็นของเหลว จะเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งซึ่งมีสถานะแข็ง เรียกกระบวนการนี้ว่าการแข็งตัว การเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารทั้งหมดนี้นะคะ จัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ การเปลี่ยนสถานะของสสารที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าสสารสามารถเปลี่ยนสถานะกลับมาเป็นสสารเดิมได้ กล่าวคือ น้ำแข็งสามารถเปลี่ยนไปเป็นน้ำ และน้ำเปลี่ยนไปเป็นไอน้ำ ซึ่งไอน้ำสามารถเปลี่ยนมาเป็นน้ำ และสามารถเปลี่ยนมาเป็นน้ำแข็งได้ เรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัด วิชา วิทยาศาสตร์ไปที่หน้า 58 นะคะ กิจกรรมที่ 3.1 การเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร จุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ ข้อที่ 1 อธิบายการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารได้ 2. ปฏิบัติกิจกรรม การเปลี่ยนแปลงสถานะของสสาร อย่างรวมพลัง ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจได้ 3. มีความมุ่งมั่นและตั้งใจค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ปฏิบัติกิจกรรมวันนี้นะคะ 1. บีกเกอร์ขนาด 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ 2. ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลมนะคะ ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ นักเรียนควรปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะ โดยการใช้ไฟแช็กนะคะ จุดที่ตะเกียงแอลกอฮอล์เพื่อให้ไฟติดนะคะ โดยที่เราจะไม่นำตะเกียงแอลกอฮอล์กับตะเกียงแอลกอฮอล์มาจุดไฟต่อกันนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดการรั่วไหลของแอลกอฮอล์ออกมาจากตะเกียงแอลกอฮอล์แล้วทำให้เกิดไฟลุกไหม้ได้ค่ะ 3. น้ำแข็ง 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าจะมีภาพแอลกอฮอล์ที่ใช้ในการจุดไฟนะคะ แอลกอฮอล์ที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ จะใช้เติมในตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้สำหรับจุดไฟเท่านั้นนะคะ วิธีการทำกิจกรรมนะคะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนนำน้ำแข็งนะคะ ใส่ในบีกเกอร์ประมาณเศษ1/4ของบีกเกอร์นะคะ แล้วตั้งทิ้งไว้สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผลนะคะ จากในภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเมื่อเราตั้งนะคะน้ำแข็งทิ้งไว้นะคะ น้ำแข็งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ นักเรียนคิดว่าน้ำแข็งเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ ข้อที่ 2 นำบีกเกอร์ในข้อที่ 1 ต้มด้วยตะเกียงแอลกอฮอล์สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผลนะคะ เมื่อเรานำบีกเกอร์ไปตั้งนะคะ แล้วก็ต้มด้วยความร้อนนะคะ น้ำจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ เราไปบันทึกผลการทดลองกันเลยค่ะคำถามก่อนการทำกิจกรรมค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 60 เลยนะคะ เปิดเจอหรือยัง นักเรียนเปิดเจอแล้วนะคะ เรามาตอบคำถามกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ถามว่าสสารมีกี่สถานะอะไรบ้างนะคะ เราได้เรียนกันมาแล้วนะคะ นักเรียนลองตอบซิว่าสสารมีกี่สถานะ นักเรียนน่าจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ว่าสสารมี 3 สถานะคือ ของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ สสารแต่ละชนิดสามารถเปลี่ยนสถานะได้หรือไม่อย่างไรนะคะ สสารจะมีการเปลี่ยนสถานะนะคะ จากสถานะหนึ่งไปยังอีกสถานะหนึ่งได้นะคะ ก็เช่นอะไรบ้าง เช่น น้ำแข็งเปลี่ยนเป็นน้ำเมื่อได้รับความร้อนค่ะ บันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ ตารางผลการสังเกตการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนะคะ เราทำการทดลอง 2 ข้อใช่ไหมคะ ข้อที่ 1 เราจะสังเกตน้ำแข็งในบีกเกอร์ที่เราตั้งทิ้งไว้ใช่ไหมคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ นักเรียนน่าจะได้คำตอบแล้วว่า เมื่อเราตั้งนะคะบีกเกอร์ทิ้งเอาไว้ใช่ไหมคะ น้ำแข็งก็จะเกิดการหลอมเหลวและเปลี่ยนเป็นน้ำใช่ไหมคะ การทดลองข้อที่ 2 นะคะ เรานำน้ำแข็งที่ละลายแล้วนะคะนำไปต้มนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น น่าจะเป็นยังไงคะลูก น้ำแข็งในบีกเกอร์จะต้องเกิดการกลายเป็นไอน้ำ เพราะว่าเขาได้รับความร้อนนั่นเองนะคะคำถามหลังการทดลองหน้า 61 นะคะ ข้อที่ 1 ถามว่า น้ำแข็งเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ปัจจัยใดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะคะเกิดจากอะไรเอ่ย มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะคำตอบก็คือ น้ำแข็งที่อยู่ในบีกเกอร์นะคะ เกิดการละลายและเปลี่ยนเป็นน้ำ โดยปัจจัยที่ทำให้น้ำแข็งเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะ ให้กลายไปเป็นน้ำก็คือ การได้รับพลังงานความร้อนนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 เมื่อนำน้ำในบีกเกอร์ไปต้ม เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ปัจจัยใดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะคะคำตอบก็คือ น้ำในบีกเกอร์เกิดการกลายเป็นไอใช่ไหมคะ โดยปัจจัยที่ทำให้น้ำแข็งเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะเป็นน้ำ คือการได้รับพลังงานความร้อนนั่นเอง ข้อต่อไปข้อที่ 3 นะคะ สรุปผลการทดลองได้ว่ายังไงคะ สรุปผลการทดลองได้ว่า คำตอบก็คือ สสารสามารถเปลี่ยนสถานะจากสถานะหนึ่งไปเป็นอีกสถานะหนึ่งได้ โดยการเพิ่มความร้อนให้แก่สสาร หรือทำให้สสารเย็นลงนะคะ นี่คือ การทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ได้เลยค่ะ